โอ๊ย ปวดแขวว่าหันแมว
อร่อยมาก
เห็นหนาเห็นหนา
แม่อย่าเชื่อนะเขาตกมาจากกัตนา
ไม่เคยกินขนมจีนอร่อยแบบนี้เลย เหลือใจแซ่บหลาย
หีเคี้ยวเนาะ คนอย่างนี้หีเคี้ยวก็ดอก คำว่าดีก็ดีหีเคี้ยวก็ดอกกันเนี่ย คำว่าดีปล่อยกูเป็นว่าอีหยังเอาโลด
พี่คะ อันนี้เป็นเหล่าอะไรอะเหล่าทะเลเหล่าทะเลเหรอตำม่วง
กับตำข้าวโพดไง
ข้าวโพดแต่ไม่ได้เหลาทะเล
ไม่เหลาทะเลแล้ว
เหลาทะเลไม่ได้
เอ้ยเหลาทะเลจะตำให้เป็นตำรวมไง
เออเออเออ
ใช่
เพราะว่า
ทะเลมันหมด
แต่ว่าข้าวโพดก็ใส่เครื่องทะเล
ข้าวโพดก็เป็นปูม้ากับ
เออเออ
ตำมั่ว
สั่นไปเถิดมา อุ้ยน้ำมือ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคุณตาเป็นพระเอกหมอลำ ใส่สุดเพชรกับสิ่งงาม
ได้แก้วหน้าขึ้นลิ้นหวาน
มึงตายไปครึ่งหนึ่งบ่ หือ ตายไปครึ่งหนึ่งบ่นี่
เขาซื้อมาเป็นแถวเราก็มานั่งเขียนไป แม่กับพี่จ้า เนี่ยซื้อมาเป็น
จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะจ๊ะลูก
เอ้าทำไมได้มาแถวนี้
ก็หากินข้าวไง
ไม่ต้องไปถามเพิ่นว่ามาไก่เจ้าของที่มาไก่ก็เพิ่น
ได้แล้วแม่มัน
กำลังสิว่า
ถ้ามันมีแรงจูงใจมันก็น่ามาอยู่นะ
แฮะแอะมันแฮะแอน
หนูยังไม่ถึงชัยภูมิเลยนี่หนูมา2-3 คืนแล้ว
เอ็น
ชัยภูมิมันเจ้ามีกิน กินได้ดอกกระเจียวเนี่ย มาชัยภูมิบอก
หม่ำช่องสามหมอ
หม่ำช่องคลอดจ้ะ แล้วเหลืออย่าง